Thai Delight เป็นบัวลูกผสมข้ามสกุลย่อย หรือที่เรียกว่า ISG ระหว่างบัวผันและบัวฝรั่ง พัฒนาสายพันธุ์ที่จังหวัด "ขอนแก่น" โดยคุณ "นัยน์ปพร แสงทอง" เผยแพร่ในปี สองพันสิบแปด เป็นบัวที่ให้ดอกดก ออกดอกทั้งปี มักออกดอกเป็นคู่ต่อหนึ่งหน่อ มีความโดดเด่นที่สีของดอก ที่มีออร่า โคนกลีบสีขาว ปลายกลีบสีชมพู